สบายดีพี่น้องพอๆกับน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง ยามแลงพี่น้องเอ้ยหากันหนึ่งเฮ็ด ล้างเฮ็ดไว้แล้วก็ หากันสิหนึ่ง
ไปขี่รถ
ใจ
ใส่ตลดหาว่า
ไปขี่รถไปขี่รถ
โอ้ยแต่เตอมันเบิดมันดัง
ถูยาก่อนถูยาก่อน
พอใส่
พุ่นพุ่นพุ่น
ดูแต่มันเถื่อน
ดึงออกมาให้น้องดึงน้องก่อน หือ
มันดังแห้ง
ออกรถใหม่บ่เฮ้ย
ก็นี่ได้อาดัง
โยกกันพี่น้อง
สุกสิฮัก
สิ้นมันน่ะสิ้นหนามันน่ะสบายดีพี่น้อง
มีน้อยออกรถใหม่ เก่าเขาอ้าว
มี
เฮ้ย
ที่ได้
ฮะ
เขาเรียกกันที่ได้
อะไร
อะไรอ่ะ
ดีนะอีน้อยออกวิทย์
โตมันยาน
เออเขาเรียกว่าติดได้นะพี่น้อง
โตโยเขาเรียกกันที่ได้เนาะ
เพลงได้แบบ
มันแน่เนาะ
มีโอ้ โอ้ เลย
ใหม่เขาเก่าเฮาว่ะสัน
แห้งก็อย่าย่ำเด้นะ โอ้
ดีใจบ่เฮ้ย
โอ้ดีใจดีใจ
ดีใจสุดๆเลยว่ะสัน
ออกรถ
ตะกี้นี่ลุยหัวโป่ง
เท่าไหร่อะนะ
ออกรถ
ซื้อเท่าไหร่
14,700
14,700บ้าน
ออก
ซื้ออยู่บ้านไหน
ก่อ
คนละทั่ว
นรอ
ไปเอาเองบ่
โดยเขาลดเขาเก็บไว้อันนั้น ได้เลย
แบบเขาบ่ได้ขี่
เขา ดูเขาก็บอกได้จะขายนะ มันมีหนังสือ
มีหนังสือเรียบร้อยมันบ่ซื้อมานี่
มันรุ่นมันทนเขาเลยเก็บไว้
คนโยก
มันอ่อน ตกที่มันขาด
มีน้อยได้รถใหม่แล้ว
ตกหัก
สามสีเยอะ
รุ่นเดียวกับของพ่อบอกเทนเล็กสีขาวน่ะ
สามสีเด้งดึง
หัวข้าว
เด้งดึงเด้งดึง
รุ่นมัน
สลองยังเด้เนาะห่างกันนะ ไร จะมีสลองหรือเปล่า
ทำเสียงว่า
หากี่ที่เด้อคือจะสลอง
โซน้อยพังว่าน่ะทางในมันน่ะมันยังดัง
แกะแกะเนาะ
แล้วมันดัง กับสเติร์นเบิร์ด ที่ไปใส่เลยแล้วเนี่ยนะ ไปบ้านหลังม่วงเลย
ป้าลุงเอาฝากเงินมาให้แล้วก็เก็บโฮมไว้บ่
ขอขอบคุณพี่ป้าน้าทุกคนเด้อแล้วก็เอื้อยใจดีทางแม่มินี่เนาะ 4,000 โอ้ย
4,000 ดี
แต่ว่าสิไปซื้อข้าวนะเอื้อย บ้านนี้แหละ ฝนก็ตกทางบ้านพ่อมินี่นะทางก็ไปยากบ้านนี้
ฝนตก
แล้วเขาไปในเรืออยู่ทางนึงก็เลยว่า
เขาก็เบิดรถก็ตาย
รถบ้านนี้ รถพัดตายบ้านอีเดงเน่าคนน่ะ
เบรกก็ยังบุม
เบรกเจ้าสิตามมันเด็กน้อยตายมือแล้วนะออกมา ก็เลยสะสมเทื่อละพัน 2,000
ผู้นั้นผู้นี้หายมากก็โฮมไว้
เพิ่นนี่ให้มากก็โฮมไว้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ในส่วนนี้มันเถาะ หาเขาไว้ แต่ว่าให้มาน่ะคันบ่จำเป็นน่ะเพิ่นบ่เอาคันแบบว่าบางทีแป้นวดเพิ่นหากี่ซี่เอาพี่น้องเอ้ย อยากได้โหลดเห็นแล้ว
อันนี้ผู้ใดคนขี่นะแบบนี้ก็
ไปบ้านเนี่ยมองบอกคือเอาลูกไป
บุรมาเนี่ยก็เบี้ยวมากกลับมาก็ได้ได้น้อยนี่
ป้าเพิ่นไว้
โดยใส่รถ
สิไปแปลงรถบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ไปให้ได้ตายบ่
โดย
ไปใส่หยังมัน
โซ่น้อยก็สิ้นหนาก็มันจุบเนี่ยใส่สเตอร์ล้างอีกนะ
ถามเพิ่นว่าราคาเพิ่นบ่โหลดบ่อ้ายเฮ้ย
อืม
ลูกป้าปู
โดยโดยโดย
รู้จักกันอยู่หรือว่า
ต่ำต่ำต่ำก็350ตัวน้อยข้างในเนี่ย
เออ
สเตอร์มันเบิดมันดังอาขวดขวด
สีน้ำเงินดำฮอนด้า
เลี้ยงมันแนนที่อัดโถมันก็เลี้ยงธรรมดา
แล้วเบิ่งให้ยังพอได้ขี่ตะตอดตะแตดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยทนทน
อืม
ใครเป็นคนเอาไป
อีลอยอีลอยดีใจบ่
โดยโดย
ฮะดีใจบ่
ดีใจบ่เฮ้ยระวังถึงน้องแหน่
เกือบยักษ์นะเกือบทางถือทางนะเกือบนะ
อ้าวนอนเสียรถเพิ่นเลยเอ้าอาเทนเสียรถเพิ่นเลยรถไผรถนางโอ้ยกูขี้เดียดนางเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งให้ปืนมึงดูในส่งนางนะ
มาหา
มันแม่นนางอยู่บ่
หามันดูหารู้สึกว่าท้องมันสิปุ้งปุ้งขึ้นเนาะ
มื้อนั้นแล้วกินท้องอยากแตกใส่เสื้อเอื้อยเมื่อพอดีแอบเลย
ว่าถึงกันนะ
เสื้อเอื้อยมินเลยค่ะ
ว่าดิบักแสบเนาะ
มื้อวานนี่ก็กิน
โดย
เสือไปหา
ท้องจนสิแตกอีก
เอมีน
เอา
เอมีนให้คอย
ชอบอะไรเนี่ย
ใส่
โชอภัยซื้ออันนั้นซื้ออภัย
เสือเอมินและเอมินใส่เนาะ
พวกน่ะเขาจะขี่รถแดงโอ้ยบ่บ่ว่ารถยาหลายปีแล้วว่ารถอันนั้นเราได้หันว่าน้ำมือน้ำมันได้ต้นปัญหาได้ว่ะไอ้หัวโป่ง
ไม่เก่าเก่าเขาใหม่มิพี่น้อง
ว่าจะหา
ใหม่น้องมิ
อันนี้แหละ
ใหม่น้องมี่แล้วเลย
ค่อยค่อยค่อยมันสิถึงน้อง
ขี่ไป
นี่ว่าผมก็โป่ง
บอกกินสุกี้ว่านนี่ท้องบ่อยากแตกติบ่มี
ขี่มันบริประหยัดประมาณแบบตัวนี้แม่แต่มันสอนที่ดีใช้ต้น
ดีใจน้ำน้องมีน้อย ได้รถมอเตอร์ไซค์ขี่ใหม่แล้วตะกี้ขี่อีแดงเปิ้นเปิ้นเปิ้นน่ะเสียงเปิ้นเปิ้นน่ะผาตายซะ
ตายซ้ำเกือบตามเล็กน้อย
เบรกบ่อยู่กับตามเด็กน้อย
อ๋อตุกมือนะครับแม่นว่าขี่ฮันแน่เนี่ยมีมุนก็ได้เนี่ย
อืม
จะตกใจเบิดติดถูกเลย
อืม
อืม
ต้นลูกเขา
ขี่บ่ได้ก็บ่เลย
ต้นนั้นนะ อยู่ได้แต่เขาได้อยู่ว่ากันนั้น มันบ่มีเบรก เบรกเฮ็ดทำใหม่ๆก็ได้
มียังบ่ใช่เบรก
อ้าวดำได้ยังน่ะ
พวกที่ขี่เขาเหยียบแห้งเขาเหยียบไปโตมันก้ระติดแต่เขามาขี่แล้วหมุนมือเดียวเลยเบรก
โอ ลองขี่มึงดูเฮ้ยมึงขี่เป็นอยู่
ว่าแล้ว
แต่เขาเห็นได้ว่าหมุนเบิดเบรกบ่ยัง ใส่ให้บ่เดือน
ก็เหตุแล้วก็หาขี่อีน้อยได้ไปเห็ดอีน้อยแล้วได้
อย่าออกแดดติลูก พาไอ้มี่มาพี่พาไอ้มี่มาพี่
เหยียบแห้งเขาจะ
มาทำไมมา แทนดูดิฮะผมมาสั่งเด้อ แทนน้ำมัดเด้ว้าว โอ้ย
นกก็ยังสร้างคน
อีหยังอีหยังคือว่าต่อเจ้าจ่อยอะนะ
อ่า
โอ้ย
จังโมงนะ
ป้าดำคือหลายลายแท้น่ะนะ บ่เฮ้ยดำ
แกงหน่อไม้ถึงมาแกงหน่อไม้
ว่า
อีหยังต่อเจ้าจ่อย
แต่เขาย่านมันได้เขาจึงอัน
บ่ย่านคอยอยู่ในนี่
พอได้
บ่ย่านดอก
นี่
บ่หามีน้ำมาเด้อลูกเด้อ
หิมน้อย
ปลาสนแดง
ยินบ่
หิมน้อย
น่าเฮ็ดบ่อ้าว
ผมมาสั่งเด้อ
มากินสุกี้กี้ท้องบ้านนี่ท้องบ่อยากแตกอีกติ
โดยยึดท้องไว้ตัวหนึ่ง
เนี่ยมันน้ำมันปลา
<laughs> หมอมักเสร็จแล้ว
น้ำมัดใส่
หยัดใจหยัดใจแล้วเนาะ ไปให้มันอยู่นี่แล้ว
เกี่ยว
เนี่ยนะ อ่า
มามานั่ง มาเอาออก
ป้าไอ้ดำแก่ยังเมื่อล่ะพู
เกลือจนเบิดแหละ
ไอ้ดำถึกเละบ่นั่นน่ะ
นี่
เจ็บดิ
ยายเอามา
เดี๋ยวใหม่ดิ
ไก่
พี่พาน้องมาทางอมพี่
โอ้ยเรื่องเอามาจะไหวขี่ได้
มัว
มาพี่มาทางเอ้ยมิ้นพี่น้องมิ้นพี่
ก็ตัว
เฮ้ย
มิน นะ
เพื่อมันเป็นดอกโม่
คนละน้องมินวะ
เอาหนูเจ้าสบายดีปะลุงแล้ว
นั่งนอน
เอาแล้วน้อยบ่สบายดีปะลุง เด็ก
เย้ พี่เขายังนี่
สวัสดีป่าลุง
ระวังลม
อ่าไก่ตัว
ฮะ เจ้า
โอ้ยสองห้าสอง
ขึ้นนะแม่พระจิจูงมันอย่างนั้นน่ะ ขึ้น
นั่ง
บูบูเอาไปขึ้นเทิงพู พูนเอาขึ้นเทิงพูน
ไอ้กี้ไปไหนวะ
บักมามึงเอ้ย พูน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 เอาไปขึ้นเทิงพูนพูนพูน พอมันจะเอารถไปสอบเอาอันลูกชายมาผากไว้นี่
โดย
ฮะ
ไปนะแม่
ไม่เป็นยัง
ไปรถ
ตัวน้อยก็ดังอ่ะตัวน้อยกับชิมสุกมัน
ไป
ชิมสุก
เราไปเสื่อมสิ
ทำนี้ใส่สเตอร์
มันบ่หายน้ำดอกเนาะ
อยู่ไปทางนี้
ไปไป เราอย่า หยั่วนี้ก่อนพี่น้อง พอหมอจะเอารถไปแปลง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเงินมาให้ อ้ายฮักเนาะ ผู้ละพัน 2,000 3,000 แล้วก็เอื้อยใจดีเฮา เพิ่นฝากมาให้น้องมี่ไว้ซื้อข้าว แต่ว่ามันช่วงนั้นมันฝนตกแล้วบ่ได้ไปซื้อจักเทื่อ บัดนี้รถก็มาตาย บ่มีรถขี่บัดนี้ บ่มีรถขี่แล้วเนาะ จักหน่อยเพราะว่ามาส่งแนวอยู่แนวกินนะย่า
นี่ ฝากปิดปากพอดิ
เนี่ย
ฝากปิดปากพอดิ
นี่เลยจ้ะ
ตารถ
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 จับเอา จับเอา ให้
ถอยอีกแล้วนะ ถอย ถอยออก มันสิถึกให้
ไป ไป ไป
ไปบัดนี้
ไปกันเด้อ
ลงดู
จะเอารถไปแปลง
โดย
นี่ดู
ฝากน้องมี่ไว้อยู่นี่
รถอยู่นี่เลยนะ นะ โอ้ ลงไปไหน
เจ้านั่นร้อย
ไปก่อน
อีร้อย เบิ่ง อีนางลุกก่อน อีนางนะ
ฮะ
อีนางลุกซะก่อน
ฮะ
ลุกซะก่อน ให้เอื้อยมินไปก่อน เจ้าหน่อยเอื้อยมินสิตามด่างมา มาพี่ มาพี่เจ้านะ ให้เอื้อยมินไปบัดนี้
ขี่มาหา
พี่อีนาง พี่ขึ้นพี่อีนางพี่
จะตั้งดีป่ะ ยังว่ะ
ขึ้นอีนางนะขึ้น
ลุงพี่ พี่ลุงพี่ แล้ว
ไปแปลงรถเจ้าหน่อยพ่อก็มา
พ่อหน่อยมา
โดย โดย เจ้าหน่อยพ่อมา ซ้อมนำพ่อ ซ้อมนำพ่อ <laughs> ดีนะบ่หาย เจ้าหน่อยพ่อมา พ่อไปแปลงรถนี่มาขี่รถอีนางนี่
ขี่รถให้เลย
รถไผ
ขี่ได้
รถไผอะนะ ฮะ รถเฮาว่าซั่น อุ้ย คนอีหยังคือมา มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี